ก็สวัสดีครับ ก็ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ การส่งน้ำผึ้งนะครับ การกรอกน้ำผึ้ง การบรรจุใส่ขวดนะครับ ก็ หลังจากที่เราได้รับออเดอร์จากลูกค้านะครับ ที่เราจะส่งน้ำผึ้งให้นะครับ อันดับแรกนะครับ หลังจากที่เราได้รับออเดอร์แล้วนะนะ เราก็จะต้องมาบรรจุขวดนะครับ บรรจุขวด ให้ให้ลูกค้าก็ขวดนะครับ มีมีอยู่สอง สองขนาดนะครับ ก็ ขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กสามร้อย ตอนนี้ซื้อมานะครับ บอกว่า ขนาดบรรจุสามร้อยเจ็ดสิบนะครับสามร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรนะครับ ขวดเล็กนะครับ แล้วก็ ขวดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ นี่ก็คือขวดพลาสติกนะครับ ขวดพลาสติก นะครับ ก็บรรจุ นะครับ นี่ครับ บรรจุ กรอกนะครับ กรอกใส่ขวดนะครับ ก็จะได้ ขวดใหญ่ก็จะได้แบบนี้ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์นะครับ ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์สติกเกอร์ แล้วก็ เอามาให้ชมก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ขวดเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ น้ำผึ้งจะเท่ากับอยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ นิดๆบวกลบไม่เกินยี่สิบนะครับ หนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ ครึ่งกิโลครับ บวกลบไม่เกินยี่สิบเหมือนกันนะครับ ขวดเล็กนะครับ ขวดเล็ก ก็วันนี้ได้รับออเดอร์อยู่ที่ สิบหก ขวดนะครับ สิบเจ็ด กับ ขวดเล็กนะครับ ที่จะต้องส่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ติดสติกเกอร์แล้วก็จะต้อง อ ติดกันกระแทกในกล่อง เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ ก็ แพ็คของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะ เดินทางนะครับไปส่ง ก็ห่างจากบ้านประมาณ สองกิโลเมตรนะครับ สองสาม กิโลนี่แหละ ออกไปส่งของนะครับ ที่บริษัทขนส่ง ซึ่ง ที่ อำเภอผมนะครับ ก็เป็นพื้นที่ห่างไกลนะครับ ก็ไม่ค่อยจะมีตัวเลือกมากนักนะครับ ที่ เป็นบริษัทขนส่งเนาะ ก็มีอันไหนก็ส่งอันนั้นก็ เป็นบรรยากาศสองข้างทางที่เต็มไปด้วย สวนยางพารานะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นสวนยางพารา ก็ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีที่ผมอยู่ตรงเนี้ย มีอาชีพ เป็นเกษตรกรสวนยางพารานะครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาชีพนี้ที่อำเภอนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าพูดไปถึงน้ำผึ้งจากปลายใบอ่อนยางพาราเนี่ยครับต้องเรียกว่ามหาศาลนะครับ เพราะว่าน้ำผึ้งจากปลายใบอ่อนยางพาราเนี่ยเพราะว่า มีน้ำหวานเป็นอันดับสองจากรองจากดอกลำไยนะครับ <coughs> มหาศาลจริงๆนะขึ้นอยู่กับเราว่าจะมอง มองเห็นว่าเราจะสามารถ มีอาชีพเสริมในช่องทางไหนนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงผู้ที่กำลังจะมองหาอาชีพเสริมก็ ลองทำดูครับ การเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับจริงๆแล้วมาผึ้งโพรงเนี่ยเราแค่ทำกล่องไปเราไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ให้อาหารไม่ได้ให้อะไรทั้งนั้นนะหนึ่งปีเก็บหนึ่งครั้งนะครับน้ำผึ้งนะ ถึงแล้วครับ ก็ถึงแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไปส่งของก่อนเอาของลงไปที่ ให้เจ้าหน้าที่เขาขี่ของขึ้นรถก่อนนะครับ เดี๋ยวลงไปส่งของกันครับ ครับก็นี่เป็นขั้นตอนและกระบวนการนะครับ ซึ่ง เมื่อเรารับออเดอร์เสร็จ เมื่อผมรับออเดอร์เสร็จแล้วก็ แพ็คของ แพ็คของแล้วก็ออกมาส่งนะครับก็นี่คือกระบวนการรวมๆรีวิวรวมๆสั้นๆนะครับ ก็ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามมานะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ